อยากจะรู้มากๆ กด Rank Plat เจอ
อุ้ย
Diamond สุดจริงๆ
เจปิดตึงไอ้เหี้ยคนสุดท้ายเรียกด้วยไง เด็กอะ
กินเหล้าสูบบุหรี่เฮ้ เฮ้ ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์ไง หวัดดีพวกนักเก็ตไงเฮ้ยเหี้ยเหี้ยจริงชื่อแม่ง เฮ้ยชื่อมันคุ้นๆว่ะ ไอ้คนกลางอะ เหมือนเคยเจอมันแล้วอะ
ไอ game ที่กล้องโพสนี่เป็น game โทรศัพท์เหรอ ไอเจนชิดเจน
เออ ในโทรศัพท์ PS4 ก็เล่นได้ในคอมก็เล่นได้
ที่มันเป็นภาพสวยๆปะ
เออมันเป็น game สุ่มกาชาเหมือนกัน game เหี้ยแต่ก็เล่นเพลินดี
มันเป็นตี้ปะ
มันตี้แค่เฉพาะตอนลงดันอะที่เหลือมันเป็นเนื้อเรื่องให้เราเล่นเนื้อ
เราเล่นในนี่ของการีน่าเห็นยัง ไปที่เทการีน่า
อะไรอะ ยังเลย
ของค่าการีน่าเลยน่าจะได้อยู่
มาอ่ะ
เป็น turn นะแบบแนวที่เราเล่นเป็น turn นะ5 ตัว
เอองั้นมันอยู่ game แนวนั้น
แต่เป็น Fairy Tail
Prudence does not mean cowardice.
ของการีน่าค่ายการีน่ามา
จะดับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใครกันนี้
เอ้ยน่าจะนานอยู่
มันอยู่ได้เพราะมี ROV เนี่ยแหละ
อืม
ไม่มี ROV ไปนานแล้วไอ้เหี้ย
One day,
ว่าไงล่ะยีน่าเจอกับ
we will take down those at the top.
ฉันไหมล่ะ
โอ้ย
อุ้ยตอนนั้นไปล่างนู่น
แถวนั้นมั่วเลยมั่วตีเลย
ไป ไปล่าง ไปอยู่เอง ฉันอยู่บนเอง แวะดูฟ้าก็ได้จะมีคนเอาไหม
ไงพี่มันยอกแยกยอกแยกคุยอะไรวะยังวะ ไอ้เชิงดีจังเอ้ยกลางโดนแล้วกลาง
เฮ้ยมันมาเวทบูกูวะกูจะเข้ากลาง
นัดโดนนัดโดนวะ
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่มาเต็มเลยไอ้เหี้ยสามตัวครับ
Pace equals waste.
แต่ล่างเร็วล่างโดนแล้วน่ะสองสามตัวแล้ว ไอ้เหี้ยนี่มั่วตีนจังเลยไอ้ทอง
ไอ้เดี๋ยวผมทองอาจจะจุกจิกเราตลอดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เหี้ยนะไอ้ดากอนบอลเนี่ย
บอกได้ป่ะ
ไปดูนะ โคตรเซ็งเลยแม่งผลักชิบหายเลย
ชนะตันไปยัง วิ่งไม่ทันมันนุกอะ
เป็นตายนะครับ
เฮ้ยไม่ตายหรอกตายก็บ้าแล้ว ถ้าตันโดนนะ
โอ้โหยีน่าไอ้เป็ดไอ้เด็กเหี้ย
มาแล้วต้องแยกต้องแยกต้องแยกมาแล้ว
สกิลแปลกๆ
ลากู
To earn a ninja's loyalty, you must pay dearly.
ตันโดนไหมปืด ตันโดนแล้วพิมพ์ปาดไปทิ้งอุ้ย เรียบร้อยมาเฮียเซฟิตมาพิมพ์
กลางคลิปเข้า
ยีน่าแม่งเคลียร์คลิปไวจัดจัด
Prudence does not mean cowardice.
เวท
นี่มัน
เรามัน skill แบบยุกยิกยุกยิกว่ะกูเล่นเทลจับไฟรี่สองก็จบแล้วเนี่ย แทงก็ได้อยู่อะ
อย่าดูถูกกระแดงนี่
แสดงมันแรงก็จริงแต่มัน
คุณรำคาญไอ้หัวทองจังไอ้เฮียนี่
เซฟิตเอามังกรเล็กนะ
เจอเจ๊แจ๊ไง
ดึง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 เด้ง โกสองตัว
อุ้ยจับไม่โดน้
โอ จบเลยจบเลยด็อกแดกไปแล้ว
ไป
Yeah.
อือหือ อืม ตอบเราต้องแม่งไป
เอ้า
ไปปึ๊ด
จับไปนะ
ตั้งไปขึ้นมาไปโอ้
เฮ้ย
โห
ไหวนะไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
เออจับแล้วรอดึงแม่งเลยดีกว่าไง นิ่มๆไงลากมาฆ่าตัวไง
เฮ้ยฟิล์มออกของแทงเองไงออกของโรมเองไง
ไม่มี skill อะเมื่อกี้โทษที
โอ้โหปีกลบด้วย
ก่อนไหมหรือไงทันปะวะไม่ทันมั้งไอหัวทองเดี๋ยวก็วิ่งมาอีก
Bonds created by blood are not easily
เอา
ฟิล์มลูกมิกจับนะทันป่าวะ
broken.
เออลูกบอลวิ่งไง
ไอ้ด็อกแดกกดไม่ได้เวลาโดนด็อกแดกกดไม่ได้
น่ะลูกโป่งหันษาเหรอตัวอะไรวะนะ
เมียนตีนะ
มา โดนยก skill เลยว่ะ
Earn a ninja's loyalty.
เฮ้ยสี่ล่างสี่ล่างสี่
You must pay dearly.
เยอะเยอะ ตนาตาย
ไปเลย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 
มันจะไปเอามังกรกันนะเนี่ย
ดึกสองคนดึกแล้วอ๋อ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 
อือหือ มาดิ
ไอ้เหี้ยไม่ได้กลัวปั๊มเลย
โห มันแชร์ damage เหรอ
Prudence does not mean cowardice.
ตึงละตึงละตึงแล้ว
เป็นไง
มีหน้าอยู่
เฮ้ยมันจะมาเวท
One day, we will take down those in the
อุ้ยโอ้โหลูกบอลถึงอ้าโดนโจ๊กเกอร์
ขาด damage เฮียแล้วขาด damage ขาด damage เพื่อน
ห่วยเอ้ย
ไม่พอใช่ป่ะนก damage
Shaman
นี่โดนก่อนเลย
ไม่งั้นแม่งตายหมดแล้วเนี่ย
ไข่แต่ปู
เก็บหมดโจ๊ก
อืม โอ้โหโจ๊กแม่งไอ้นี่แล้วอะจ่ออะ
Bonds created by blood are not easily broken.
ว่า ตีแรงจังจัด
ชิวๆชิว
อ่ะพี่ทำไปลมแล้วมึงอ่ะ
ๆอืม ก็ต้องงั้นแหละ
บอกให้ทำของแบบเป็นดีๆไปเลย
To earn a ninja's loyalty,
ได้
you must pay dearly.
ช่วย
Yeah.
ให้กูได้ทำไอ้นี่ไง ทำ damage <laughs> คิวเดอร์คี5,000อ่ะ
มันต้อง late game
อืม
ได้ late
เยอะว่ะ
ได้สังเกต
เปล่า
กูละหมั่นไส้มันจังเลยไอ้เส้เหลืองเนี่ย อืม ปลา
มาหากูแล้ว
ไอ้โดนดอกแดกแย่ไอ้สัตว์เกียร์ที่ผายเฮ้ยปิดตูดมัน
โหลโหลโหล
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
Are not allowed on the battlefield.
สวย
ดอกแดกมาแล้วระวัง
On the battlefield.
เอ้าเฮียไม่จับ
Silenced.
เมด
Mistakes
โอ้ยหน้าน่ะ
not allowed on the battlefield.
เฮ้ยกูโดนอะไรตายอะ
อีหน้ามาตะนุเข้าป้อมก่อน
โดนเลเซอร์ โดนเลเซอร์ไอ้เรื่องยิง
จริงอะ
นุเข้าป้อมเลยอีหน้ามา
ดูไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยเขายังไม่เลิกสู้นี่กันนะ
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ย ปาดทีปืด
แต่นัดวิ่งเลยกระป๋องเลย
โอ้วิเดียว
เข้ามาเข้ามา
หนีกันหมดอะเลือดเยอะกว่าผมอีก
ตัดเลือดแล้วได้ตัดเลือดแล้ว
ฮะ มันไม่มีคนต่อซีซีกู
เงินห้าง2,000
เอาไปเลยก็ได้นกบูอะ
One day, we will take down
Your tower has been destroyed.
ยีน่าอยู่นี่
An ally has been defeated.
Bonds created by blood are not easily broken. Yeah.
An enemy has been defeated.
อีนี่ลงมาถอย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 บอกแล้วนี่ลงมา
Has been defeated.
Cowardice.
กันให้เต็มที่แล้วนะ
เอาว่าเอาว่าเอาว่าเอาเว้ยเอาเว้ยเราถึกเว้ย ยีน่านุกไอ้เหี้ยต้องตายสัตว์
เห็นแล้ว ฟิกเกอร์ออกด้วย
ไอ้แดงปาดมันไอ้แดงปาด ใครฟรีอยู่นะ เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
โอ้โห
เออฟิล์มไล่ได้อยู่ดูดปาดทิ้งเปี้ย เฮ้ยฟิล์มมันมีโล่ขึ้นได้ไงวะ
มันได้แค่กด ขวา
กดฟ้าแล้วพอหมดจากฟ้ามีโล่ต่ออีก
โอ้โหเว้ยไม่ได้กด skill สองก่อนโง่ชิบหายเลย
ผักคุณคุยเปลี่ยน
One day, we will take down those at the top.
มาดิจีน่า
มันไปไหนแล้ว
โดดหนีเลย เฮ้ยไม่ใช่ละ
เอาไงต้องตายวัน
ตายว่ะโดนลูกแก้วอะไรก็ลูกผักเต็มไปหมด
โอ้เข้าไปแล้วแฟน
ไม่รู้ skill มันอะ
ด้านล่างก็ได้
มาไป
ไอ้ตัวทอง skill มันเกรียนดีเว้ยนะ
เฮ้ยไหวแล้วตรงกลาง
ปล่อยลูกแก้วอย่างเงี้ย นี่ไงเรา หน้าสั่นไปดิไง
เออรักได้ป้อมอยู่
ดักซ้าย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 
โดดอีกรอบเลยมั้งกดไอ้เหี้ยเนี่ย
ดู
มันจะโดดแล้วมันโดดแล้วอึ๊ยแทง
เรียบร้อยโดดเข้าหาอย่างงี้ก็ตายไปซะไอ้เวน
จับอยู่ตัวนึงจับอยู่ตัวนึง
ไปไม่
I'm just getting started.
ไงโดดเข้ามาอย่างงี้ไง
อ่านเว้นมา <laughs> โอ้ย
มันผ่านไม่โดนไอ้เหี้ย
อ่านไม่โดน คนจุก
วันนี้เนี่ยผมมันจุกหนีผมเดี๋ยวผมดักหน้ามันไง
เฮ้ยช่วยด้วย อึด ปาดให้ที จับมันไม่มีจับอีก
เมื่อกี้มันจุกหลบนี่ไงผมดักหน้ามันไงแม่มันกลับไง
โดนจุกเหมือนกัน
อุ้ยสัตว์เจ็บว่ะป้อมไม่ไหววะ
โอ้ยตีพลาดไม่โดน
Bonds created by blood are not easily broken.
ได้ป้อมบนได้ป้อมบน
ขึ้นบนไปแล้วนะ
จ้ะ
ระวังนะ ไปซ้อน
ถ้าโดนคือตายเลยหนีไม่ได้
ซ้อนล่างนะ
To earn a ninja's loyalty, you must pay dearly.
ไอ้บน สี่
ดาร์กปะหรือไงเฮ้ยมันเดินเข้ามาแล้ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยดึกดึกอีกแล้ว
เฮ้ยไม่อยู่นะ เกียร์ล่างอยู่
แต่นัดถอยมาก่อนเดี๋ยวตาย
เฮ้ยกูโดนอะไรนะดึกดึกดึกดักอะไร
ดึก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 เฮ้ยยีน่าอยู่ยีน่าอยู่พุ่มฝาฝาแอลฝา
ไปไปฟิมา ดักเลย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 
เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย
เอาวะออกฐานะดีกว่าวะ
ไม่รู้ไปยัง นั่นออกแล้วนะ
นี่นี่นี่
โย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  โยโยผมดักหลังให้แล้ว ผมเอาไว้ยึกยึกนะ
เอา
Prudence does
ผมจับยึกยึกแล้วสวยจับแล้วปามันนั่นแหละผมปาจับไว้
อืม
เฮ้ยมันจะล้วงหลังยีน่ายีน่า
จับไว้แล้วเมื่อกี้
อืม
กล้องยีน่า
ไปตะฟิล์มถอยตะฟิล์มถอย
ยัง
กล้องโดนล้วงกล้องโดนล้วง
รอ ถอยไปกันหลังก่อน
เออขอปาดทีนึง
สวย
ดูอีกทีดูอีกทีถึงว่าดูถึงนะ
เอ
อืมปาดอีกที
ทีดูทีโตไว้
อไง
นึง
ไปทันแล้วปล่อย
ไม่ทันละ
12 วิ12 วิ
นี่ไงเดี๋ยวนี่ขึงเส้น
ลุกเกน ลุกเกนเบาไม่มีคลิปตีแทงไงจะได้ปะ
อืม <laughs>
เหลือตัวเดียวแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
จับนะเจอหน้า จับเลยนะ จะดึงมันออกมา
อ่ะเรียบร้อย
จับได้อะ
ลก
ไม่ถึงไม่เป็นไร
จรวดหนึ่ง
ดึก
ถึงป้อม
ที
โอ้ยนกเจ็บ
นี่เราโชว์เฟี้ยวสอง
หน้าสั่น
ใครเกิดมาจ้ะ
โชว์เฟี้ยวข้าวเหนียวไม่ต้องไง
ตีเล็กตีเล็ก
ดึกมา ดึก
เฮ้ย
เออไล่ไล่หน่อย
โดดทับหน้าไปดิ
ดึงไปแล้วดึงให้ตีป้อม
เป็นไง
ตีป้อม
ที
ได้ได้อยู่
อย่างเดียว
เผลอ
ค้ำให้อยู่ค้ำให้อยู่
damage เราเยอะจ้า
จะแตกแล้วแตกแล้ว
ทำไมถึงเยอะอยู่
นะของ
อุ้ยโดนจับ
ไอ้ที่นี่ไล่นกแย้วยา
โอ้ยโอ้โหผม4 ตัวเลยว่ะ กันให้อยู่กันให้อยู่ไฟให้อยู่
มีจับเปล่ามีจับเปล่า
ไม่มี8 วิ
โอ้มันโดนใบยีน่าดิยีน่าตามพิมพ์อ่ะ
มีจับแล้วมีจับแล้ว
ทุบเข้าไปอันติ
ทำตัวก่อนแล้วกัน
อึ๊บ
จับดีหน้าได้จับดีหน้าได้
สวย
จับเสฟิตจับเสฟิตข้างหลัง
จับเคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
เฮ้ย มีอะไรจับ
อุ้ยอุ้ย
ไม่รอดเลยสัตว์
ตันแล้วตันแล้ว
ไปตันเวท
สวยสวยสวย
อ้าวโจ๊ก
ตายไฟเวน
โจ๊ก เฮ้ยโหฟิต
เอ้าเฮียแม่ง
รอดได้เหรอ
ไม่ตายมันอมตะ
นิดเดียวไอ้เหี้ย
วิกก็ดิ
เจ้าวิไง
มันตะด้วยช่วยมัน
ไอเด็กแสบ
โอ้ได้บูนี่ไฟเพลินเลยเนี่ย
ไอ้นี่คูดาวเสร็จพอดีเลยล้างสถานะไปแกโก
กูดาเสร็จพอดี
ไม่งั้นไม่ได้ไฟต่อนะตายทั้งคู่
ดาร์ก ล่ะ ดาร์กน่าจะบน
ได้
ขอ
ล่างได้
อยู่มั้งดาออกมาดิ
บูเว้ย ขอบูบ้านเรา
ทันปะวะ ไอ้ลูกแก้วมันเกิดทันวะ
ขอบูก่อน
น้าทานหรอกป้อมเข้าสองทาง
ไฟมันใช้มานานเยอะ
เดี๋ยวโซนให้เดี๋ยวโซนให้
มีหน้ามานะมีหน้ามานะ
โซนให้
เข้าเลย
ไปแล้วมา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 โซนแล้ว
มาแล้วมาแล้วอุ้ยจุ๊บดึงเปล่า
ถอยมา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 
ได้อยู่ได้อยู่เราเมจเราเยอะกว่าแล้ว
ผมไปดึงตัวหลังให้ โอ้ยเฮียกระตุกแผ่นเป็นรอยวะ
เฮ้ยไอ้ยึกยึกตายแล้วยึกตาย
เดี๋ยวดึงโจ๊กให้ดึงโจ๊กให้ดึงโจ๊กให้ จับโจ๊กก็
หมดยังวะเหลือใครวะ
หมดแล้วเนี่ย
เหลือใครอ่ะ
เหลือตัวข้างใน
เหลือไอ้นั่นอ่ะไอ้แล้วแม่งวิ่งดิ่งเลยมีหน้าตัวแท้งก็วิ่งหนีก่อนใครเลย
มันน่า <laughs> ไม่รู้กูไปก่อน
มาจบเลยได้ มังกรอยู่ที่ใครอ่ะ
มาดิ
<laughs> กดมังกร
เฮ้ยปอมเข้าไม่เข้า
มีหน้าอยู่ล่างมันหนีไปล่าง
เข้าเข้า มันจะค่อยๆยิงคูณไง
ยิ่งโดนที่ยิ่งแรง จาก 200 500จาก500เป็น800ดอกอะไรเงี้ย
โคตรแรง ป้อมในยิงดอกละ 800แป๊บเดียวไป1,500
แต่ล็อกซี่
1,600อ่ะ
คูณขึ้นไป ตันที่1,500
เฮ้ยอีก
สู้
game หนึ่งครบ7ว่ะ
ไม่ไงเทพเจ้าเท้าไฟ MVP ไง
มันไฟมันโกงนะมั่วตีนดูดิมั่วจัดนะ
ตัวชอบเลยเท้าไฟไม่เล่นนานนะ
ของจริง